ค่ะเดี๋ยวเรามาทายไพ่กันสนุกๆนะคะ ในวันนี้คลิปนี้นะคะ มีไพ่ให้คุณเลือก2ใบนะคะ ใบที่1ใบที่2ทำการเลือกไพ่เลยค่ะ หัวข้อคือระยะนี้ ไพ่จะบอกคุณว่าอย่างไร จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ความคิดของคุณระยะนี้เป็นอย่างไรนะคะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไร อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปต่อๆไป หรือเพื่อกดติดตามคลิปต่อๆไปของอาจารย์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ในหัวข้อที่ว่าระยะนี้ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรคะ สภาวะจิตใจของคุณเป็นอย่างไรนะคะสำหรับไพ่ของที่1นะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่ก่อนนะคะ ขอเลือกไพ่6ใบ นะคะ อาจารย์จะเป็นผู้ที่เลือกไพ่ให้6ใบนะคะทำการเลือกไพ่6ใบ ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4นะคะ2ใบนะคะ ใบที่5ใบ แต่ละใบที่กลับหัวอาจารย์ก็จะตั้งตรงให้เพราะว่าคำทำนายมันก็อยู่ในใบถัดไปค่ะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ และใบที่6สุดท้าย ว้าว ใบที่1นะคะดวงชะตาชีวิตช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไรต้องร้องว้าวนะคะ เพราะคุณมีเนี่ย คุณมี2ไพ่3ไพ่นะคะ ไพ่ที่ดีเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยคุณมีไพ่ที่ดีเกิดขึ้นเยอะทั้ง 3-4 ใบเลย นะคะดวงชะตาในระยะนี้ของคุณที่เลือกไพ่ใบที่1เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะคะ ตัวแรกนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนค่อนข้างสันโดษนะ วันๆคุณก็คิดวางแผนว่าจะทำอะไรดีในชีวิตนี้นะคะ คุณมีจุดมุ่งหมายในตัวเองมีเป้าหมายในตัวเอง คือ คุณนี่เป็นคนมีเป้าหมายในชีวิตนะ แต่คุณวางแผนอะคุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะมีเพื่อนมีฝูงกับเขาหรอกชอบสันโดษดีนะคะ แบบนี้ดีไม่วุ่นวายค่ะ วางแผนอยู่ตัวเองเงียบๆแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะ การวางแผนของคุณเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะคะ ดีนะคะ เป็นการวางแผนไม่มีใครวางแผนไม่ดีหรอกค่ะ ถ้าวางแผนไม่ดีก็เป็นมหาโจรนะคะเนี่ย เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณกองที่1นะใบที่1นะ คุณก็ค่อนข้าง เดินตามแผนเดินตามสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นะคือคุณ เริ่ม เริ่มทำ แต่คุณก็เจออุปสรรคนะเนี่ย มีความยากลำบากนะ แต่เป้าหมายของคุณก็คือ เงินอะ เงินนะคะ คุณก็ตั้งใจว่าคุณจะต้องมีเงินมีทองอะแต่คุณมีอุปสรรคนะ มีความยากลำบากพอสมควร แต่คุณเป็นนักสู้นะคะ เรียกได้ว่าคุณเนี่ยพลิกแพลงเก่งอะ มหัศจรรย์เลยอะ เป็นคนฉลาดนะ เป็นคนฉลาด คนกองที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณคิดเอาไว้เนี่ย เร็วนี้คุณจะประสบความสำเร็จนะ คุณจะประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองนะ มีกินมีใช้ นะคะ คนกองนี้เนี่ย คุณต้องต่อสู้หน่อย คุณต้องต่อสู้ แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดของคุณเองนะ อาจจะเป็นคนที่มี เขาเรียกว่ายังไง มีเล่ห์เหลี่ยมนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร คุณเป็นคนเฉลียวฉลาดมีไหวพริบดี สุดท้ายคุณก็จะประสบความสำเร็จนะ สำหรับคนกองนี้นะคะ เนี่ย มีความสุขเชียว มีครอบครัว มีชีวิตครอบครัวที่ สมบูรณ์นะ ในเร็วๆนี้ ในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้เนี่ย ดีนะคะ ดี มีการ ใช้ช่วงเวลาที่สันโดษ นะ อยู่กับตัวเอง อ่านหนังสือตำรับตำราวางแผน แล้วก็ตั้งเป้านะคะ คิดวางแผน เริ่มต้น อยากทำอะไรสักอย่างที่ดีนะคะ คุณก็เริ่มทำตามเลยเนี่ย ทำตามแต่คุณก็เหนื่อยลำบากหน่อยนะคะ ลำบาก มีอุปสรรค แต่เป้าหมายก็คือเงินทองเนาะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดด้วยนะ อาจจะเพราะคุณเป็นคนสันโดษไง เนี่ย เห็นไหม มันเชื่อมโยงกันเลย คุณเป็นคนสันโดษไง คุณก็เลยมีความเฉลียวฉลาดเนาะ เนี่ย อาจารย์เดาจากภาพนะ ดูจากภาพไม่ใช่เดานะคะ ก็คือดูจากภาพเนี่ย ดูจากไพ่ที่ออกมานะคะ แต่มันก็ขึ้นว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะ เนี่ย ประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดค่ะ นี่เป็นคำทำนายคนที่เปิดไพ่กองที่1นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่2นะคะ เราจะมาดูดวงในหัวข้อที่ว่าระยะนี้ชะตาชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะ คุณเป็นอย่างไร ความคิดของคุณเป็นอย่างไร นะคะ คุณมีความคิดอะไร นะคะ ชะตาชีวิตเป็นยังไง อาจารย์จะเปิดไพ่ให้นะคะ จะเป็นผู้เลือกไพ่ให้6ใบ นะ แล้วมาดูว่า ไพ่บอกอะไรกับคุณสำหรับคุณกอง2นะคะ ใบที่1นะ ใบที่2 3 4 5 6 บางคนว่า เอ๊ะ ทำไม บางคนคิดนะคะ เอ๊ะ ทำไมอาจจะคิดนะ อันนี้คืออาจารย์คิดไปก่อนนะ บางคนที่ดูคลิปอาจจะคิดมันมืดมืดจัง คืออาจารย์ทำบรรยากาศให้มันดูแบบ อยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยสว่างนักอะไรเงี้ยนะคะ มันจะได้ดู ขลัง ดูขลังมีมนต์ขลังหน่อยนะคะ <laughs> พูดเล่นนะคะเอาเรามาดูไพ่กองที่2สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ไพ่กองที่2เนี่ยคุณมีความทุกข์ใจ คุณคนกอง2มีความทุกข์ใจนะคะ มีโอกาสหยิบยื่นเข้ามาให้คุณเยอะแต่คุณก็ปฏิเสธนะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณเยอะแยะมากมายแต่คุณปฏิเสธ เห็นไหมคุณนั่งกอดอกอะคุณไม่เอานะคะและ Nine of Swords Nine of Swords เนี่ย Sword Sword นะคะ Nine of Swords เนี่ย Sword นะคะ พูดลองพูดเร็วๆก็ Sword นะคะก็คือคุณมีความทุกข์ใจคุณกำลังเครียดนะ ช่วงที่ผ่านมานะคุณเครียดคุณคิดหนักไม่รู้กังวลเรื่องอะไรอะนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะตอนนี้ดูเหมือนว่า ดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยมันกำลังจะโคจรไปเรื่อยๆนำโชคดีนำความโชคดีนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชะตาชีวิตของคุณนะคะอย่าเพิ่งกังวลไปนะเนี่ยเห็นไหม โอ้เนี่ยคุณจะเจอเยอะเลยจากที่เคยมีคนยื่นข้อเสนอให้คุณตอนนี้ก็จะมาอีกแล้วนะ ตอนนี้คุณเลือกให้ดีก็แล้วกันนะหลังจากที่คุณทุกข์ใจมาแล้วเนี่ยคุณเลือกให้ดีก็แล้วกันนะเลือกให้ถูกมันมีเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมคนเราจะเอาทุกอย่างก็โลภนะต้องเลือกต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบถ้าคุณคิดเลือกดีนะอนาคตคุณประสบความสำเร็จมีเงินทองใช้เห็นไหมโอ้โหมือถือเหรียญเลยมงกุฎแล้วก็มีเหรียญอยู่นะคะ Four of Pentacles ใช้ได้เลยนะคะ และเนี่ย หลังจากนั้นคุณก็จะมีความรู้สึกเบื่อหน่าย เนี่ยเมื่อมันมีปั๊บทุกอย่างที่คุณได้คุณจะเบื่อหน่ายคุณจะหันหลัง เห็นไหมคุณหันหลังให้เลยคุณไม่เอาเลย แต่คุณก็จะมีเงินนะ มีเงินนะ แต่คุณก็จะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกให้ดีนะคะ สำหรับคนกองนี้คุณคิดให้มากๆ